กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราก็ได้เกมดาวน์โหลดลั่นดูเทพมาถึงแล้ว ถ้าเกิดว่าใครจะไปดาวน์โหลดเนี่ยก็ดูดีๆนะครับว่าเกมดาวน์โหลดลั่นเนี่ยมันมีอยู่ถึง2เวอร์ชันซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการแจก 6,480 คูปองในทุกๆวัน ซึ่งคุณจะต้องใช้ให้หมด <laughs> และ 6,480 คูปองเนี่ยมันจะเป็นอะไรมันก็คือเงินหยวนนั่นแหละแล้วเงินหยวนตีเป็นเงินไทยก็คือ 30,000 บาท และเราจะต้องใช้ให้หมดก่อนที่จะถึงเที่ยงคืน เพราะว่ามันจะมีการรีเซ็ตวันต่อวัน ดังนั้นเราเหมือนกับว่ามีตังเติมเกมนี้เนี่ยใน 30,000 บาททุกๆวันขอบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นเฉพาะเกมนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งเกมอื่นไม่เป็น แล้วก็เกมนี้มีอีกหนึ่งเวอร์ชันใน X7 Game ด้วยดังนั้นก่อนที่เราจะดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผม มันก็จะเป็นการ make sure ที่สุดนะที่เราจะได้เล่นเกมนี้โอเค อัปเดตพลังกันหน่อยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่ 39 นะครับผมส่วน top server เนี่ยก็ <laughs> พลังไป100 ล้านแล้วเราก็ช่างมันนะครับผมไปเถอะ <laughs> เล่นชิวๆส่วนสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมเนี่ยก็อยู่ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ที่ 51ถึง60 หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดู ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาเล่นก็มาเล่นได้นะ เราไม่เล่นแบบชิวๆเพราะว่ายังไงมันก็แจกเติมวันละ 30,000 บาท เราไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกเนาะเล่นแข่งกับตัวเองสะสมตัวละครเล่นๆเรื่อยๆนะครับผมเอามาให้ดูโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยมีโอกาสได้แต่แบบนี้ไหมอะ <laughs> ไม่มีหรอกนะครับผมแล้ววงแหวนแสนปีดูดิแทบไม่ต้องหานะครับผมแค่เราเนี่ยใช้ไอคูปอง 6,480 ซื้อไปเรื่อยๆนะครับผมแพ็คนู่นแพ็คนี่เราก็ได้ของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นวงแหวนแสนปีเดี๋ยวก็วงแหวนล้านปีเรื่อยๆนะครับผมตามระยะเวลาเซิร์ฟเวอร์เนาะเอาละตอนนี้เนี่ยเราไปเล่นกิจกรรมกันดีกว่ามีกิจกรรมอะไรมั่งอันนี้ก็จะเป็นการซื้อคูปองแบบปกติใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องดูในกิจกรรมก่อนถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมให้เติมเราก็จะจัดในกิจกรรมครับอุ้ยอันนี้มีอะไรอะสุ่มเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะครับผมเราต้อง <laughs> ซื้อก่อน6 day ประเด็นคือมันสุ่มครั้งละเท่าไหร่อ่ะแล้วมันแจกอะไรอุ้ยมีตัวลุงด้วยตัวลุงไว้ทำอะไรวะสุ่มตัวเทพเหรอ ไม่แน่ใจนะครับผมโอ้ยแล้วมีอีเสืออัวจุล่าอ๋ออันนี้คือตัวละครโอเคโอเคเดี๋ยว <laughs> อันนี้ล็อกอินก็ยังไม่ครบด้วยนะครับผมขออนุญาตเช็คดูเรื่อยๆก่อนนะอันนี้มี1หยวนรอไว้ทีหลังอันนี้เช็คอินนะครับผมกิจกรรมมีอะไรบ้างเนี่ยมันโคตรเยอะเลยนะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ปลดก็เอาไว้ปลดทีหลังก็ได้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นปึ๊บปึ๊บโอเคที่แน่เลยวันนี้มีประมาณ2กิจกรรมครับนั่นคือกิจกรรมตัวนี้ได้ตราแล้วก็ได้นกยูงลำแพนด้วย แล้วก็มีอะไรวะเนี่ยไม่รู้นะครับผมเอาไงดีวะเซียวอูกับตัวนี้หรอ ผมว่าเอาอะไรที่มันดันพลังก่อนแล้วกันเนาะ โอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันเหลือเดี๋ยวค่อยไปเสียวอู่แล้วกันอีเวนต์ตัวนี้ไม่รู้ล่ะว่ามันคืออะไรแล้วกดซื้อไปเลยครับรวยนะมี 6,480 คูปองเกมนี้ไม่ต้องเติมกดชำระไปปุ๊บเรียบร้อยผ่านครับแล้วเราก็มาเช็คดูได้นะว่าหยวนเราเหลือเท่าไหร่ดิเห็นไหมหมดไปนิดเดียว โอเคเติมต่อครับปึ๊บปึ๊บกดชำระไป ปั๊บโอเคได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังไงต่อวะอันนี้มันให้ซื้ออะไรอะ แล้วกด 1,800 หรอ ไม่ได้อะ อันนี้ต้องใส่ก่อนปะอ๋อใส่ก่อนนะครับผมใส่อะไรดีวะอันนี้ก็โอเคดูดีอ่ะแล้วเราจะใส่เป็นแก่นเทพหรือใส่เป็นอาวุธโอ้ยมีแบบเยอะแยะมากมายอ่ะโอ้โห เกาะเทพเอาไงดีวะ เอาอาวุธลับก่อนไหมอาวุธลับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนว่าอาวุธลับผมเนี่ยมีโอเคแล้วหรือเปล่าถ้าเกิดว่าโอเคผมจะไปอย่างอื่นมันทองส้มใช่ปะนกยูงลำแพนก็มีแล้วนี่โอเคผมก็สุ่มเสียอู่ดีกว่าทีนี้ก็มาเลือกแพ็คกันก่อนจริงๆถ้าแพ็คคุ้มมันต้องเป็นรายเดือนก่อนเนาะใช่ไหม เดี๋ยวเราเลื่อนมารายเดือนก่อน 6,000 เอาแบบแพ็คสูงสุดไปเลย 6,000 ตรงนี้ไหมสัก1แพ็คอันนี้ได้อะไรอ่ะไม่รู้นะครับผมโอ้โห อันนี้ก็ตราเทพดาวหรือว่าเราจะเอา EXP ดันพลังก็โอเคนะอันนี้ก็ตีบวกก็โอเคนะครับผมเอาที่ตีบวกก็ได้มา6,000 ใช่ไหมอันนี้เราจัดไป 5,000 คูปองแล้วแล้วก็ซื้อแบบลวกๆ <laughs> เอาทางด้านของไอ้เพชรก่อนโอเคนะครับผมก็ได้มาแล้วแล้วก็เหลือเท่าไหร่เช็คคูปองดูซิ444ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเราจะต้องใช้ในทุกๆวันครับผมอย่าให้มันเหลือถ้าเกิดว่าเหลือก็ไม่ควรเหลือ <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วก็116ใช่ไหม116เรายังจัดแพ็คไหนได้อีกตัวนี้นะ ซื้อในทุกๆวันครับเดี๋ยวผ่านไปตอนเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็รีกลับเป็นทางด้านของ 6,000 คูปองและเราไม่ต้องซีเรียสครับเราแค่กดแพ็คต่อให้เราไม่ได้เล่นขอแค่มากดแพ็คในทุกๆวันก็โอเคแล้ว เหลือ18หยวนครับผม เหลือเก็บไว้ดูเล่นเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างเราก็จัดไปครับผมปุ๊บ1รอบ 1,000 โอ้โหได้เกลือว่ะ ได้เกลือแล้วก็ได้เศษตัวนี้มา อ๋อฮะแล้วมันถึงเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคนะครับผมให้มันถึงด้านบนใช่ไหมป้าบเข้าไปเก็บไว้ก่อนครับของพวกนี้เราก็สุ่มไปก่อนปุ๊บ โอเคมาเลยมาเลยรัวๆรัวๆอันนี้คืออะไรวะอ๋อเรากดคูณ2ได้เหรอ คูณ4คูณ8คูณอะไรวะเนี่ยคูณ16คูณ32โอเค คืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะน่าจะเป็นเพราะที่เราสมัครพาร์ทแน่เลยอ่ะคูณ2ปึ๊บอ๋อถ้าเกิดว่าแตกเราก็จะไม่ได้โอเค อ๋อเข้าใจแล้วพอเข้าใจกดคูณปุ๊บคูณ2เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าคูณ16ผมไม่แตกก็เรากด confirm ไหม ปั๊บอ๋อแล้วก็ได้เป็นแบบนี้โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจหลักการเล่นโอเค เราต้องลุ้นมีโอกาส 50% ที่จะแตกอะทุกคน เราเอาเน้นชัวร์กด2รอบดีไหมปั๊บ ปั๊บ คูณ6คูณ8อ่ะรับมา สัก 2,000 ก็โอเคละ นั่นแหละ ใช้ดีอุ้ยแต่ผมได้คูณ16อ่ะโคตรเสียดายเลยอ่ะ แล้วไปคูณ16ได้ไงวะตอนแรก8รวบ16โอเคมา โคตรโลภเลยตอนนี้ โอเคปึ๊บ1 2เอ้ยแค่นี้พอเดี๋ยวเกมมันเล่นลิ้นรอบนี้น่าจะไปได้ถึง8เราดูปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนั่นไงว่าแล้ว มันจะมีวนมันจะมีวนอันนี้รอบนี้มีแตก เราก็เอา2พอนี่เด้เห็นไหมเป็นสูตรเป็นสูตรแล้วทีนี้น่าจะเป็น16ได้โอเค ไม่ใช่นะครับผมกูมั่ว <laughs> อะไรครับเนี่ยเฮ้ยอึ๊บ2 4โอ้โห ก็ไปต่อครับตอนนี้มีทับ 2,000 เราก็จะไปเรื่อยๆฮึบ คูณโอ้โหไม่คูณมา ไม่ได้เราต้องทบเราแพ้เราต้องทบปุ๊บรอบนี้ต้องได้คูณ8อ่ะ ทบไม่ได้ว่ะแบบนี้ฮึบ1 4 8เดี๋ยวเราทบเราเล่นทบนะเราจะเอาคูณ2แต่ถ้าเกิดว่าคูณ2เราแตกเราจะเอาเป็นคูณ4เพื่อความชัวร์เราเอาคูณ4ดีกว่าโอ๊ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โลภเกิน เราต้องเอาคูณ2นี่แหละ คูณ4ไป โอเค เราจะได้ไม่ต้องโลภมากฮึบฮึบ คูณ8สวยสวยงามสวยงาม ฮึบ1โอ้โหแม่งแตกเอ้ย1 2 3โอ้โหไม่ได้ ได้คูณ4ก็ไม่ได้เนาะ นั่นแหละมาคูณ2ก็ได้มาได้500เองถ้าคูณ2อยากได้สักคูณ4อ่ะคูณ4กำลังดีเลยนะโอ้โหแม่งแตก แตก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  ฮึบ ฮึบแก่นพวกนี้เอาไปแลกในร้านค้าคูณ4มา ฮึบแต่ถ้าเกิดว่าเราแตกแบบนี้ก็เท่ากับว่าเราได้คูณ4ยังไงก็กำไรใช่ไหมเสียไปแค่นี้ฮึบโอ้โหแม่งเสียรัวๆเลยขอคูณ8ได้ไหมเอากลับคืนมาหน่อย แบบนี้ขาดทุนแล้วเนี่ย ไป รับของครับรับของตอนนี้รับของรัวๆโอ้โหยังมีทับ 4,500 อีก แม่งรูปแบบเดียวกับถังซานแน่เลยถังซานอาชูล่าที่ผมสุ่มแบบเซิร์ฟเวอร์เก่าอ่ะ ยังไงก็ต้องไปเรื่อยๆครับคูณ2โอ้ยคูณ2จะแตกอีกแล้ว อุตส่าห์แบบปราณีแล้วเนี่ย ฮึบโอ้โห แล้วมันได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าแตกนี้ได้ไหม โอเคปุ๊บ เดี๋ยวเราดูนะตอนแตกมันจะได้ไหม750ใช่ไหม แตก อ๋อได้อยู่ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพียงแค่ว่าเราเสียตัวคูณไปโอเคก็ได้ถือว่าได้250เหมือนเดิมไป ฮึบฮึบ8ไปเลยนั่นแหละ 2,000 แบบเบิ่มๆอยากได้คูณ16อ่ะมันจะมีดวงไหมวะเอ้ย เอ้ย16โอ้โห16โอ้ ไม่เป็นไรนะครับผมเราลุ้นดวงดีกว่า คิดว่าคูณ16กับคูณ8อันไหนคุ้มกว่ากันวะ มันไปถึงไหมเนี่ย คูณ16ไปนี่ 4,000 เลยแต่ถ้าเราคูณ4ได้2รอบ มันก็ 4,000 อยู่ดีใช่ปะ 1,000 ไม่ใช่นี่หว่ามันต้องคูณ8คูณ8 2รอบอู้ยากอยู่ยากอยู่ งั้นก็คูณ16ก็แหละถูกแล้วโอ้โหแม่งไม่มาว่ะ แม่งไม่มาเลยว่ะเกมนี้บอกเลยว่าเล่นฟรีนะแล้วก็การเติมเนี่ยเขามีแจกมาให้อยู่แล้ว มันรู้สึกว่าแม่งโคตรเมื่อยมือ จากที่เราแบบไม่ได้เติมโอเคเล่นยากใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยมีแจกคูปองแบบนี้โอ้แม่งเอ้ยโคตรเมื่อยมือเลยกว่าจะกดเสร็จโอเคโอ้เขามีตั้ง 7,500 เราต้องไปให้ถึงผมบอกเลยว่า ไม่พอใช่ไหม ดาวตอนเป็นเทพตอนไหนแม่งแบบค่อนข้างมีปัญหาเลยแต่อันนี้เราสามารถไปแลกในร้านค้าได้กดอัพดาวแม่งเสียวอู่ไปให้สุดๆอะ โอเคเหลือไว้ 1,000 เพชรนี่แหละติดไว้เป็นขันถุงนั่นมีกล่องเสียวอู่ไหมอ่ะอ๋อนี่เหรอโอเคมาเริ่มจากกิจกรรมนะเดี๋ยวเรามาดูอยากเล่นเสียวอู่อาชูล่าขออนุญาตเอามาเลยละกันเนาะ อันนี้ 200,000 ปีมีแจกกดรับไปสิเดี๋ยวหาก่อนอีเวนต์อยู่นี่ใช่ไหมร้านค้าช็อปแล้วทีนี้ก็เซียวอู่อาชูล่าไปครับ2เศษใช่ไหม ผมว่าแลกไปให้หมดเลยแลกไปให้หมดผมว่าดาวมันก็ยังไม่พอโอ้แม่งง่ายเนาะ ง่ายมันง่ายกว่าถังซานไออาชูล่าอีกอะเนี่ยดูดิเราสามารถกดเลือกแบบนี้ได้เลยอะง่ายจริง <laughs> ถังซานแม่งอย่างยากแต่เสืออู่แบบง่ายไม่ต้องมาเปิดทีละกล่องโอเคได้เป็นดาวฟ้าโอ้โห เส้นทางอีกยาวไกลว่ะโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจเกมแบบนี้นะครับผมที่มีการแจกคูปอง 6,480 คูปองหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ 30,000 บาทในทุกๆวันบอกเลยว่าเกมนี้อยากซื้ออะไรก็สามารถซื้อได้นะครับผมมาจัดกันในที่ X7 Game นะดูให้ดีๆนะครับผมมันมี2เวอร์ชันมีการเปิดเป็นเวอร์ชันนี้แล้วก็เปิดแบบเวอร์ชันธรรมดาก็เลือกเอาว่าทุกคนเนี่ยสนใจในเวอร์ชันแบบไหนเนาะ